ต้องฟังยุโรปแนะแข้งไทยถ้าอยากไปเล่นลีกดังต้องทำสิ่งนี้ด้านช้างศึกอุ่น ยู เอ อี ซีเรียประโยชน์มหาศาลมาโน่จัดเต็มเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้มีหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับในคลิปนี้ไปพูดถึงสิ่งที่แฟนบอลชาวไทยแล้วก็นักฟุตบอลไทยเนี่ย พูดถึงและหวังอย่างมากก็คืออยากจะเห็นนักฟุตบอลไทยไปค้าแข้งในลีกยุโรปสักหน่อยนะครับก่อนหน้านี้เราไปเจลีกจนประสบความสำเร็จมากมายแล้วนะครับทั้งพี่อุ้มธีรทรพี่เจชนาทิพย์พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดารวมไปถึงที่กำลังพิสูจน์ตัวเองอย่างน้องเช็คสุประโชคสารชาติคือในเวทีเอเชียเนี่ยนักเตะไทยเนี่ยสามารถพิสูจน์ตัวเองว่าเราสามารถทำได้แต่การไปยุโรปเนี่ยมันเป็นเรื่องยากอีก step หนึ่งเลยนะครับซึ่งคนล่าสุดที่เราคาดหวังว่าในอนาคตอยากจะเห็นเขาไปเล่นในยุโรปก็คือน้องแบงค์สุพนัทเหมือนตานะครับกองหน้าจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดดีกรีทีมชาติไทยที่ฟอร์มการเล่นในไทยลีกนี้ร้อนแรงอย่างมากและอีกอย่างเนี่ยเจ้าแบงค์มีประสบการณ์เคยไปฝึกซ้อมกับเลสเตอร์ซิตี้ทีมดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้วจนสตาฟโค้ชเลสเตอร์ซิตี้ออกมาชื่นชมว่าสุพนัทเนี่ยสามารถค้าแข้งในยุโรปได้นะครับซึ่งก็รอเวลาที่ชัดเจนแล้วก็อาจจะได้ไปในอนาคตล่าสุดเนี่ยผมเนี่ยได้ไปฟังสัมภาษณ์ของนักเตะไทยที่ค้าแข้งในลีกยุโรปนะครับอย่างนิโคลัสมิเคลสันแบ็คขวาจากสโมสรโอบิโอเดนเซ่นะครับเขาให้สัมภาษณ์ผ่านทางช่องโกดทีวีของพี่ตู่คุณสามารถไปฟังฉบับเต็มได้เข้าไปเลยครับโกดทีวีเป็นช่องที่ดีเหมือนกัน มิเคลสันเนี่ยพี่ตู่ก็ถามไปว่า ถ้าเกิดนักฟุตบอลไทยอ่ะอยากไปเล่นยุโรปเนี่ย ต้องทำยังไงกันบ้างเพราะว่าเรื่องยุโรปเนี่ยเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับนักฟุตบอลไทยเหมือนกัน คือมีไม่กี่คนที่ได้ไปก็มีแค่พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาใช่ไหมที่ไปอัลเมเรียอะไรประมาณนี้แต่ถ้าไปเจลีกเนี่ยเรามีนักฟุตบอลไทยที่สามารถปรึกษาได้เลยแต่ยุโรปเนี่ยยากมิเคลสันด้วยที่เขาเนี่ยเติบโตและเล่นฟุตบอลในยุโรปนะครับจนก้าวขึ้นเป็นโอบิโอเดนเซ่ชุดใหญ่เลยนะแล้วก็เล่นในลีกสูงสุดเดนมาร์กใช่ไหมเขาได้ออกมาแนะนำว่า เขาบอกว่าเขาเนี่ยรู้สึกว่านักฟุตบอลไทยเนี่ยจะดูชิลไปนิดนึงซึ่งมันน่าจะจริงจังกว่านี้หน่อยนักฟุตบอลไทยต้องเปลี่ยนแนวคิดเพราะคนที่ยุโรปเนี่ยมักจะเข้มข้นมากกว่านี้ในทุกๆเรื่องนะอันนี้เป็นมิเคลสันแนะนำมิเคลสันเนี่ยบอกว่ายุโรปเนี่ยชอบตะโกนในสนามแล้วก็เรียกได้ว่าทำอย่างเต็มที่พร้อมสั่งการตลอดไม่ว่าจะเป็นชาติไหนเนี่ยมาที่เล่นที่ยุโรปแล้วเนี่ยก็ต้องพร้อมปรับตัวและพร้อมเข้าสู่ฟุตบอลที่เข้มข้นแต่ทางยุโรปก็จะมีทีมงานช่วยคำปรึกษานักเตะตลอดส่วนอย่างอื่นเขาบอกเขาไม่แน่ใจ แต่สิ่งที่สำคัญถ้าอยากจะไปยุโรปนักเตะไทยต้องอดทนทำงานหนักอดทนกับความเชื่ออดทนกับการฝึกซ้อมและทำงานอย่างหนักและมีความหวังว่าความสำเร็จจะมาถึงเขาก็แนะนำได้ประมาณนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่ามิเคลสันอยู่ในทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ไงที่ไปชิงแชมป์เอเชียล่าสุดและนักเตะไทยชุดนั้นเนี่ยหลายๆคนก็แบบเอ้ยมันก็มีโอกาสที่จะไปเล่นยุโรปในอนาคตได้และสิ่งที่มิเคลสันก็อยากจะแนะนำก็เลยออกมาพูดนะครับเอาไปดูฉบับเต็มกันได้ทางโกทีวีช่องพี่ตู่นะครับน่าจะได้อะไรหลายๆอย่างนะครับเชื่อว่าในอนาคตอาจจะเห็นนักฟุตบอลไทยไปค้าแข้งในยุโรปไปเพิ่มกระดูกอีก step หนึ่งนะครับผมเชื่อว่านักเตะไทยเราไปได้แต่ก็ต้องมีกระบวนการและวิธีการที่เหมาะสมในการผลักดันอรอดูกันคุณคิดว่าจะได้เห็นนักเตะไทยคนไหนคนต่อไปที่จะไปเล่นในยุโรปเอานักเตะไทยที่แบบเกิดที่ไทยเติบโตมากับสโมสรในเมืองไทยอ่ะคุณคิดว่าใครผมว่าน่าจะเป็นสุภเหมือนตาผมว่ามีโอกาสได้ไปในเร็วๆนี้นะครับอ่ะจากนั้นขยับไปพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยอย่างที่ทราบว่าทัพช้างศึกของเราเนี่ยจะไม่ได้ไปแข่งขันฟุตบอล ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันตกแล้วนะครับหลังจากที่การ จัดรายการเนี้ยทุกอย่างไม่ลงตัวเจ้าภาพไม่มีทีมก็พร้อมถอนนะครับทำให้น่าจะถูกยกเลิกไปแล้วก็มีข่าวมานะครับน่าจะเป็นข่าวที่รอการ confirm แต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากและน่าจะใช่เลยแหละก็คือทีมชาติไทยเราเนี่ยในช่วง FIFA Day เดือนมีนาคมระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด มีนาคมอ่ะเราจะมีเกมอุ่นเครื่องโดยไปการไปเยือนทีมจากตะวันออกกลางนะครับสองเกมที่จะไปแข่งคือก็เจอกับ ยู เอ อี นะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งทีมก็จะเป็นทางฝั่งของซีเรียนะครับซึ่งเป็นทีมที่มี ranking ฟีฟ่าที่เหนือกว่าทีมชาติไทยนะครับ ยู เอ อี อันดับ หกสิบเก้า ของโลกซีเรียอันดับที่ แปดสิบเก้า ของโลกและเป็นสองทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายคัดบอลโลกโซนเอเชียอยู่ตลอดนะครับซึ่งที่สำคัญเนี่ยหลายคนสอบถามว่าเอ้ยทำไมไทยเราต้องไปตะวันออกกลางทั้งที่ ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ เลื่อนเนี่ยมาจัดที่บ้านได้ไหมคือสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยเขาได้ทำวีซ่าให้นักเตะพร้อมไปลุยตะวันออกกลางเรียบร้อยเขาก็เลยจะไม่เสียเปล่าคือถ้าเกิดไม่ได้ไป ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ ก็ไปอุ่นเครื่องที่ตะวันออกกลางแหละเพราะว่าทีมชาติไทยตอนนี้เราต้องมีโปรแกรมไปเล่นเป็นทีมเยือนให้เยอะมากขึ้นนะครับเพราะสำคัญเลยเพราะว่าทัวร์นาเมนต์หลังจากนี้ที่เป็นทัวร์นาเมนต์คัดบอลโลกหรือทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพเนี่ยเราต้องไปเป็นแบบทีมเยือนเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นได้ชัดคือไทยเล่นในบ้านดีแต่ประสบการณ์ในการเล่นในฐานะทีมเยือนเนี่ยเรายังมีไม่เยอะทำให้ผลการแข่งขันเลยออกมาไม่ดีเพราะฉะนั้นไปในครั้งนี้มีแต่ประโยชน์มีแต่ได้กับได้ ยู เอ อี กับซีเรียเนี่ยโอ้โหคุณภาพนักเตะเขาสูงกว่าเราแน่นอนแต่เราไปในครั้งนี้ผมเชื่อว่ามาโน่เขาจะจัดนักเตะชุดเต็มแน่นอนนะครับอย่างที่เขาบอกเขาจะเรียกมาแบบสมบูรณ์เพื่อจะเป็นการทดลองว่าเวลาเจอกับทีมระดับเอเชียแบบเนี้ย เขาจะใช้วิธีไหนสู้ ซึ่งถือเป็นเกมอุ่นเครื่องที่ดีอย่างมากนะครับผมแนะนำเลยเราไม่ต้องซีเรียสกับผลการแข่งขันแต่เราเนี่ยให้ไปดูกับวิธีการที่มาโน่ใส่ลงไปว่าเฮ้ยเจอทีมระดับเนี้ยมาโน่มีวิธีการแบบไหนแล้วมันพอจะไปได้หรือเปล่าให้สังเกตจากจุดนี้ผมเชื่อว่า จะได้ประโยชน์เยอะมากๆรอติดตามเลยนะครับถือว่าสำคัญเลยแต่เดี๋ยวรอการประกาศรายชื่ออีกหนึ่งทีเดี๋ยวจะมีการประกาศน่าจะเร็วๆนี้แหละว่ามาโน่จะดึงใครไปบ้างนะครับสำหรับทีมชาติไทยในการไปอุ่นเครื่องกับซีเรียแล้วก็ ยู เอ อี รอติดตามเลยผมเชียร์จัดชุดเต็มอยู่แล้วนะครับชุดใหญ่ไปเลยแล้วก็ที่สำคัญไปให้เต็มที่ใส่ให้สุดผมเชื่อทุกคนจะได้ประสบการณ์จากตรงนั้นก่อนจะไปต่อยอดกับการแข่งขันรายการอื่นๆนะครับตบปรบมือเลยว่าได้อุ่นเครื่องกับทีมระดับนี้โอเคมาก เดี๋ยวหลังจากนั้นมี King Cup FIFA Day และปลายปี ไปยุโรปไปจอร์เจียกับเอสโตเนียเห็นได้ชัดว่าโปรแกรมอุ่นเครื่อง FIFA Day ของทีมชาติไทยในปีนี้เนี่ยมันช่างน่าตื่นเต้นมากๆและมันจะเป็นประโยชน์ให้กับทีมชาติไทยอย่างชัดเจนจริงๆนะครับอ่ะประมาณนี้ละกันในคลิปนี้ใน Channel ต้องซุยกับเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตนะครับก็ฝากคุณผู้ชมนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ฟุตบอลไทยที่ผมนำมาฝากกัน คลิปนี้อย่าลืมนะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ